ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบปกติและ VIP ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 แนวทางฮานอยของเจ๊ฟองเบียร์วันนี้วิ่งรูด 4 เจาะ 47 45 และ 48 เม็ดเดียว 49 ชุด 3 ตัว 1 4 9 0 2 4 และ 8 4 5 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ